ล้าพวกมันไม่ได้เล้าแบบปั่นประสาทผมปั่นมัน แต่จังหวะเราเสียงเราอาจจะเขาอาจจะไม่ชอบอะไรประมาณเนี้ยผมก็โอเคในเมื่อเขาไม่ชอบตอนแรกผมนั่งลงไปแล้วผมก็ใส่ชิปแล้ว แล้วผมก็ลุกขึ้นมา เหมือนเขาเสียแล้วเขาหัวร้อนอ่ะ
อืมโอเค โอ้ สงสัยน่าจะไอ้นี่จริงแหละไอ้เหี้ย
ว่าไง
เครียดไงพี่เซิร์
เครียด
พูดแล้วมันเครียดมันเครียดเออเครียด
เออ นั่นแหละ เก่าจริงก็แบบนี้เลยเว้ยเฮียเดินเดิมเดิมพันวิต่อวิไอสัตว์สมองมันใช้เยอะเส้นประสาทมันแตก
ไอ้เหี้ยเป็นปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยยังไม่จบอีกนักดุกนะไอ้สัตว์
มันคืออะไรมันก่อผมไม่มาพูดใส่พี่เนี่ย
คำพูดก่อนตายของอาติไงไอ้เฮียอินนักดุกอ่ะเวลามึงกำลังจะตายอ่ะ แล้วนี่ใครแล้วแล้วเนี่ยครับอุลตร้าแมนนะครับโดนอะไรครับ
โดน
โดนส้นตีนเหมือนกันครับ
นี่คนตื่นทำมาเปล่าเนี่ย
อันไหนก็ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นจะโดนโดนเลยอ่ะ
เอามัน
ไปแก๊งมึงไง คุยคุยคุยว่าแก๊งมึงอะเรียกเรียกเงินเขาทีเนี้ย
เรียกเงินเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเรียกแพงด้วยไอ้สัตว์
เรียกเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่
อ่าห้าหกแสน
มี power สัตเอ้ยมีเงินแดงขายไหม
เรียกห้าหกแสน
ไม่มีครับ
แล้วแล้วทำต้องดูต้นเรื่องด้วยต้องฟังสองฝั่งผมก็ไม่รู้เนาะผมก็ต้องฟังทั้งสองฝั่ง
มันก็ไปเรียกน้องมาดิก็เรียกน้องมาดิ
เฮ้ยใครใครเรียกใครเรียกเงินประชาชนห้าหกแสนวะ
ข้างบนเลยครับคุณหมอ
ไอ้ท้าไปท้า
ไอ้ท้ามึงทำอะไรมึงทำอะไรอีกแล้วเนี่ยอะ
เจอครับหมอ
มันตีนพี่มันกวนตีน
มันกวนตีนอะไร
มาเลย
มันแล้วมึงได้ปรึกษาคนอื่นป่ะมึงทำอ่ะ
แล้วพี่
อยู่ในเหตุการณ์พี่มันมันปากแจ๋วพี่มันทรงตึงมันไอ้นี่มันมันนักเลง
มันนักเลงเหรอ
ผมครับผมครับ
เออใช่พี่
ถาม
ผมไม่เน้นภาษีไม่เกี่ยว
ถามว่าแล้วมีอะไร
ผมใช่ใช่ใช่ผมครับพี่
อ๋อ
มันนักเลงมันจะมีไอ้คนนึงอะใส่ใส่ไอ้เหมือนชุดดำๆคล้ายๆชุดกันหนาวพี่ทรงเสียงมันเหมือนลุงอะไอ้ที่น่ะตัว
ลุงจะบอก
เอาไปดับไปไม่ไปดับ
แล้วก็เมื่อวานอะมันลุมไอ้ทับสาม
พี่รับผมลงผิดทางอ่ะพี่
เดียวมันสามอะลุมตีทับอะ
ผมอยู่ฝั่ง
อ๋อ
สมควร
อ๋อผมฟังมาแล้วเราก็นักเลงตัวยงเหมือนกันนี่หว่า พวกเราอ่ะ
ครับผม
อ่า
มันมันมันไม่ใช่นักเลงฮะถ้าถ้ารู้จักกันจริงๆอะครับผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ อันนี้ขนาดผมพูดขนาดนี้ผมพูดกับเองผมยังให้เกียรติเองเลย
อ่าถูก
คือผมผมพูดกับหลานผมเองเข้าใจไหม แล้ว feel นั้นอ่ะผมเข้าใจว่าคนมันเสีย ผมก็ลุกออกนะทั้งที่ผมวางเงินวางชิปเล่นไปหมื่นห้าแล้วนะ ในเมื่อเขาด่าผมว่าเฮียเงียบๆดิเดี๋ยวกูคือเขาพูดคำคำหนึ่งอ่ะคนบนโต๊ะอ่ะมันมันเป็นส่วนรวมอ่ะเป็น public ป่ะก็คือว่า นั่งเฮ้ยเงียบๆดิเดี๋ยวกูแทงแม่งเลยอย่างเงี้ยทั้งที่เขาใส่สูทอ่ะแล้วผมเป็นประชาชนอ่ะเองเองคิดว่ามันเป็นประมาณไหนอ่ะอันนี้ผมถามเองหน่อยอ่ะความรู้สึกเองอ่ะถ้าเองเป็นผมล่ะ เข้าใจไหมผมก็ลุกลุกลุกหนีไปเลยผมลุกหนีเสร็จแล้วผมก็แค่ขับรถไปแล้วผมก็กลับมาผมคาใจเพราะว่า เฮ้ยทำไมเขาพูดกับเราแรงขนาดนี้ผมก็เดินมาไอ้แก่มีปัญหาอะไรผมบอกแล้วล่ะเองมีปัญหาอะไรเขาก็แทงผมผมก็ถือไม้ป๊อกแล้วก็ถอยแล้วก็วิ่งขึ้นรถผมจะสู้ไง แทงอีกทีนึงก็ตายแล้วเลือดผมจะหมดตัวอยู่แล้ว
เราไม่ได้
แค่นั้นเองแล้วเขา คือควักไม้ครับ แต่ไม่ได้ตีอ่ะแล้วก็โดนลูปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันเป็นเวที่แบบเองเองคิดเอาแล้วกัน แล้วสุดท้ายน้องผมโดนแบ็คลิสต์หมอ ผมโดนแบ็คลิสต์หมอใส่ชื่อผิดอะไรก็ไม่รู้ ผมโดนหนักเลยเมื่อวาน ถามว่าหนักไหม มันไม่มันนะครับ ผมคิดว่าผมจะโดนมันมากกว่านี้ไง แต่คือแบบมันหลุบแบบนี้เหรอ แล้วสุดท้ายเขาก็มาพูดว่า ถึงเวลามานะ มาเอาคืนได้เสมออย่างเงี้ยครับ ทั้งทั้งที่เรื่องมันไม่เป็นเรื่องอะฮะถูกไหมฮะ เอ๊ะถ้าถ้าถ้าเองอะถ้าเองถ้าเองมีน้องคนหนึ่งมาพูดกับเองคำเนี้ย เองจะรู้สึกยังไง
มาพี่
อ่ะ
ฮัลโหลพี่
เองเองจะชอบไหม
พ่อไม่ได้มาเหรอ
ที่เมื่อวานผมยอมจ่ายเงินทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆผมไม่จ่ายนะ ผมเป็นหมอครับ การทำงานของหมออะผมโดนอะก็คือว่าใส่แบ็คลิสต์ผิดอีกอีกสามนาทีผมจะแอบ
มาแล้วเนี่ย
ทั้งที่ผมก็ถามว่า ขอพูดว่า จนหมอก็ให้พูดผมโดนแบ็คลิสต์เรื่องอะไร เขาบอกว่าใส่ชื่อผิด ผมนอนอยู่อย่างนั้น
ตอกตอกพี่พอ
แล้วน้องคุณก็เดินมาบัฟไปบัฟมาบัฟไปบัฟมาแค่นั้น
มาแล้ว
ผมลุกขึ้นมาผมบอกว่าโอเคครับหมอ ผม fail ที่หมอผมเดินไปจบที่น้องเองเลย ว่าทุกอย่างเก็บกับผม เพราะว่าไอ้สองคนนั้นมันไม่เกี่ยวจริง
อะไรอ่ะไม่ใช่
เอเอ็กเอมันไหวไหมวะ
ๆที่ที่ผมอยากจะสื่อ แต่ถ้าจะเอาอ่ะผมผมให้ได้ครับ ก็ผมไม่มีหรอกฮะ จะให้อะครับ เพราะว่าผมก็ยืมเข้ามาเหมือนกันฮะ บอกเลยผมบิดชาวบ้านเละเทะหมดเลยฮะตอนนี้
โดยใจเย็นนะ
คุณดูพี่เต๋อ
อ่าสิ่งที่เขาต้องการนะเซิร์ฟคือเขาไม่ได้ต้องการในนี่นะ จะยอมหรือว่าอะไรนะ แต่เขาแค่แบบว่าอยากให้น้องๆเขาอ่ะไม่ไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ให้แค่เขาคนเดียวพอ ที่จะลุยกับแก๊งมึงอ่ะ
เฮดโดมันจะคง
เขาบอกอย่างนี้
คือผมคือคือมันมันจะหายมันจะอะไรผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมก็มีแค่ไม้ป๊อกอะครับ คุณจะเอาไหมล่ะอะ
ลุง
ผมมีแค่เนี้ย
ใจเย็นดีกว่าผมไม่ไหวหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรอก
ผมก็ผมผมให้ feeling แบบเนี้ย
อ๋อที่เดิมเหรอที่เดิม
ดูจากออร่าลุงผมก็ผมก็ผมก็สั่นแล้วผมไม่ไหวแล้ว เอางี้เมื่อกี้ผมถามในวอลเล็กน้อยเขาบอกว่าลุงก็เจ๋วเหมือนกัน ลุงไปกระทืบเขาก็ด้วยนี่สามหนึ่งอ่ะ
ไม่คือถามว่าแจ๋วไหมผมผมไม่แจ๋วครับ แต่บอกเลยว่าเซนเดียวผมไม่ถอยอยู่แล้วไง แต่คือผมไม่ผิดอ่ะเองเข้าใจป่ะ
เป็นไง
เออถ้าถ้าถ้าเป็นแนวแก๊งผมก็ชนชิบหายไปป่วงเหมือนกันอ่ะแต่คือตอนนี้ผมตัวคนเดียวไงเองเองเข้าใจใช่ไหม
อ่ะเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมเข้าใจแต่แต่แต่ผมก็ก็อยากจะช่วยลุงแอมนะ
เองเองเองชื่ออะไรนะเองชื่ออะไรครับ
ผมผมชื่อเซิร์ฟครับผมชื่อเซิร์ฟเป็นหัวหน้าแก๊ง
คุ้นมากเลยอ่ะ
ฝั่งทนฝั่งทน
เหี้ย
ฮัลโหลพี่ชายไปตรงไหนได้ไหม
ผมพูดเองมากเลยนะ ไม่หรอกไม่เป็นไรฮะยังยังให้จบยังไงบอกผมได้ครับ แต่น้องผมไม่เกี่ยวครับผมก็ยังพูดอยู่ครับเขาไม่เกี่ยวจริงๆอะครับ
ไม่เกี่ยวแต่ไปลุมกระทืบเขาสามคนแล้วนะครับลุงแอม
ไม่ครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่สามคนครับ เองเอาตรงๆนะเว้ยผมไปโดนนะ เอางี้นะอืมผมจะพูดยังไงให้เองเห็นภาพอ่ะ
เฮ้ย มึงตอแหลกูเหรอ
ผมผมหนี
ฮัลโหล
เขาตอแหลมากเลยเด็กคนนั้นโคตรตอแหลอะผมบอกให้
เขาบอก มึงว่า
มันจะทืบยังไงสามคนนะผมถามหน่อย
เอ้ยมึงโกหกอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลุมอ่ะ
คือเอาง่ายๆผมหนีนะ ตอนที่ผมโดนตีอะผมหนี หนีไปจบอะไรอะไอ้เขียว พูดดิ
จบตำราครับ
อ่าจบกันมาครับแค่นั้นแล้วผมก็โดนโดนดันมารถโง่ๆไอ้เขียวขับรถอะไรมา
สามคนน่ะ
ผมหนีไปหนีหนีหนีแล้วผมก็โดนตรงนั้นน่ะลูบไปลูบมา
ผมไปช่วย
แล้วเขามาก็ต้องกี่คน พวกผมมีอาวุธอะไรเองเองเอาความจริงคุยกันนี่เอาไปสู้อะไรยังไงจะสู้ได้ไงถ้าสู้ผมสู้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
บอกว่ามันขอ
ผมจะหนีทำไม
เอางี้ลุงแอมเดี๋ยวผมมาต่อผมไปเล่นเล่นไอ้นี่แก๊งก่อนเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
เฮ้ยปล่อยเซอร์เลยเซิร์ฟ
อ๋อจะไปคุยกับรุ่นใหญ่อะไรของมันอ่ะ
ไม่กูพูดเอ้ยปลากูไปทอดหน่อยดิก๊อตเอ้ยกำลังไปนะพี่กำลังไปนะหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยวอลแม่งเพิ่มใครแม่งไม่มา airdrop ไว้ตัดในวอลอ่ะ
เหมือนจะไม่มีไม่มีมีมีดีพัน
ไอ้เจ๊กตอมึงไปไหนจิ๊กตอมันไม่มา airdrop
ผมผมเข้ามาแล้วแล้วมัน crash อะแล้วผมเข้าไม่ได้พี่
อ๋อแล้วต้องโดนนะห้าหมื่นนะต้องโดนนะห้าหมื่นอ่ะ
ได้ได้ได้พี่
มันต้องโดนอยู่แล้วมันต้องรับสถานเดียวกันมันแค่สอง
ได้
ดรอปอ่ะ
ไม่ได้ผมแคปให้มิกูแล้วพี่ว่า
แม่งเอา ไม่ได้แม่งเอา
ขอโทษพี่ผมไม่ดู
ขยับปากเลย
นี่รถทำมาหากินกูเลยนะ
แม่งไม่ไม่ไอ้เก๊กูกูจะพูดแล้วไม่ไม่เมื่อไหร่มึงจะหยุดพูดเนี่ยไอ้เฮียให้กูพูดบ้างดิเฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเราฝั่งเดิม
พูดมากแถมพูดไม่หยุดด้วยนะ
มึงทำอะไรมึงเนี่ย
ลุงแอมเนี่ย
แล้วเก็บแล้วนะพี่เราจะเล่นก่อนไหมพี่เซิร์
มามาเล่นเล่นเล่นไหนอะเราอยู่ไหน
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งที่พี่พี่พามาครั้งแรกอ่ะ
เซนเดียวก็ไม่ถอย
ก่อนก็ได้นะ
กูเลยชอบวัยรุ่นเซนเดียวไม่ถอยจริงๆนะจริงๆอ่ะกูชอบจัดเลยนะวัยรุ่นเซนเดียวไม่ถอยแล้วมาลองทุบเนี่ยขออุทธรณ์
กูอยู่กูอยู่ฝั่ง
ถ้ากูอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนู้นเหรอ
หน่วงจังอ่ะ
ไม่อยู่ฝั่งพี่เซิร์กมาตอนแรกเหรอ
เดี๋ยวผมจะเป็น
มาฝั่งนี้
ที่สิบเอ็ดของ ดี เอ็ม นะเฮีย
ที่ล้อล้อแม่น้ำมาเนี่ย
มาเก็บยังอ่ะ
เข้าทางทีซีอ่ะ
มาเก็บยังอ่ะ
ผมกู้
กู้เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเต่าจะตุ๋ยไอ้เหี้ยเต่าจะตุ๋ย
คนยังไม่ถึงสิบเลยเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
ร้านเดียวเอง
ร้านหนึ่ง
อ่าขาดสองขาดหนึ่ง
ลองไปครับพี่
ขาดหนึ่ง
สองปีเอาตรงๆเลย
มันเก็บยังไว้คนที่ยืนอ่ะ
เกินไปไหม
เก็บแล้วเก็บแล้ว
สาระ
เก็บ
สาระ
ไหนอ่ะกูยิงไม่เห็นโดนเลย
ซ้ายอยู่
เอ้ามายิงไม่ถึงวะ
จัดเลยเห็นคนวัด
ผมพุ่งเลยไหม
พี่จิ๊กมาปืนมาแล้วนะพี่
พี่ยิงไอ้หัวอันนี้ดิพี่